สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันที่ช่องเต้นรถ 789 มังกรคาร์เซ็นเตอร์ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ วันนี้เซลปาจะมารับหน้าที่รีวิวรถที่น่าใช้รุ่นนิยมอีกคันหนึ่ง จะเป็น Honda City ปี 2019 ตัวนี้จะเป็นโฉมก่อน Minor Change นะครับผม เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะฮะ มาดูที่ด้านหน้าอ่ะ ตรงนี้จะเป็นกระจังโครเมียมนะครับ สีเงินตัดหล่อๆเป็นแนวยาวอย่างนี้เลย พร้อมกับโลโก้ตัว H นะฮะ เป็นของ Honda ต้องเป็นตัว H แน่นอนอยู่แล้ว ถัดมาที่ไฟนะครับ ไฟตัวนี้จะเป็นไฟ daylight สีขาว ตัวนี้จะเปิดติดตลอดนะครับ ระหว่างที่เราใช้งานรถ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าสีส้มฮาโลเจนนะฮะ ตัวนี้จะเป็นขอบอกว่าจะเป็นตัวเริ่มต้น มันจะเป็นไฟตัวสีส้มอยู่นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะฮะ มีสองฝั่ง ตัวนี้แถมให้แน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง ตัวเริ่มต้นเช่นกันก็คือจะไม่มีไฟตัดหมอก ตัวนี้ก็จะเป็นรังผึ้งสีดำนะครับผม คันนี้จะเป็นตัวปี 2019 เทาเข้มหล่อๆเลยนะครับ clean clean เดี๋ยวมาดูยางนิดนึง ตัวนี้ก็จะเป็นยางล้อกระทะนะครับ เนื่องจากเป็นตัวเริ่มต้นเขาก็จะให้เป็นล้อกระทะมา ยางตัวนี้จะเป็นปี 2021 ถือว่ายังใช้งานได้เยี่ยมนะครับ ถัดมาจะเป็นความปลอดภัยของคันนี้กันนะครับ คันนี้จะเป็นเบรก ABS ข้างหน้าจะเป็นดิสเบรก ข้างหลังจะเป็นดรัมเบรกนะครับ ถัดมาด้านบนนะครับ ก็จะเป็นไฟเลี้ยว ตัวนี้จะมีทั้งสองฝั่งเลย เวลาเราเปิดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือว่าไฟพาหมากตัวนี้ก็จะติดนะครับ แต่โฉมก่อนหน้านี้เขาจะไว้ตรงนี้นะครับ แต่ปี 2019 ก็คือจะไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวถัดมาดูรอบข้างนะครับ รอบข้างก็จะเป็นมือจับ ตัวนี้มือจับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะ สีเทาเข้มเหมือนกันครับ ทั้งประตูหน้าและประตูหลังเลย เดี๋ยวถัดมาดูด้านหลังนิดนึงครับ ด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้ City ซึ่งก็บอกได้เลยว่าคันนี้เป็นรุ่น Honda City นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยว ไฟเบรก ด้านล่างก็จะเป็นไฟทับทิมนะครับผม ส่วนช่วงล่างตรงนี้ก็จะเป็นรังผึ้งสีดำนะครับ โลโก้ตัว H ตัวนี้ก็จะเป็น iVTEC เครื่องยนต์ของคันนี้ก็จะเป็นรุ่น Honda City เครื่อง iVTEC นะครับผม เดี๋ยวมาดูด้านหน้าห้องเครื่องกันนะครับ อ๋อลืมบอกคันนี้นะครับจะเป็นกุญแจรีโมท จะมี2พวงเลยนะครับ เดี๋ยวเราเปิดล็อกปุ๊บ โอเคครับ เราก็มาดูห้องเครื่องด้านหน้าก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวให้เริ่มจากฝั่งคนขับก่อนนะครับตัวนี้ รูน็อตฮะ คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมซ้ายขวาเดิมสนิทนะครับผมฝากระโปรงไม่มีไขครับ ด้านซ้ายสุดก็จะเป็นเบรก ABS นะครับ ห้องเครื่องใหม่สะอาดมากๆครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง Honda iVTEC นะครับผม ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 1,500 cc แต้มสีโรงงานยังอยู่ครบนะครับ แบตใช้ได้ยาวๆครับผม ก็เดี๋ยวเรามารับชมภายในห้องผู้โดยสารกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูด้านในห้องผู้โดยสารนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนนะครับ คันนี้จะเป็นกุญแจเสียบนะครับ ตัวเริ่มต้นจะไม่ใช่ push start ปุ่มกดนะฮะ ภายในก็จะเป็นโทนสีดำนะครับ จะเป็นเบาะหนังสีดำตัดกับด้านบนเพดานจะเป็นสีเบจนะครับผม ภายในจะสะอาดสะอาดเลยครับ ของเราทำความสะอาดดูดฝุ่นอะไรให้เรียบร้อยหมดครับ ก็จะมาให้ดูฝั่งผู้โดยสารก่อนเลยนะครับฝั่งผู้โดยสารฝั่งซ้ายตัวนี้ก็จะเป็นแอร์นะครับผมสามารถเปิดปิดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงตรงนี้ได้นะครับเผื่อผู้โดยสารหนาวหรือร้อนนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ เป็นช่องวางแก้วหรือวางขวดน้ำได้นะครับผมถือว่าให้ความสะดวกสบาย ตัวนี้ก็จะเป็นABS นะครับ ถัดมาตรงกลางนะครับ ก็จะมีแอร์สองฝั่งสามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นวิทยุ ตัวนี้ก็จะมี AUX Bluetooth ตัวนี้สามารถต่อบลูทูธได้นะครับ แล้วก็จะเป็นสาย USB นะฮะตัวนี้ก็สามารถชาร์จแบตได้เหมือนกัน ตัวนี้ก็จะเป็นไฟพาหมากนะครับ ถัดมาตรงที่เรือนไมล์นะครับ ตัวนี้ Honda City คันนี้เป็นมือเดียวนะครับ วิ่งอยู่แค่ 93,000 กว่าโลเท่านั้นเอง พวงมาลัยตัวนี้ก็จะบีบแตรได้นะครับผม ติดๆมีโลโก้ตัว H แล้วก็เป็น Airbag อีกลูกหนึ่งนะครับ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ Eco นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นประหยัดน้ำมันนะครับผม ปรับกระจกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้จะเป็นปรับออโต้แค่ฝั่ง คนขับนะครับผม บานที่เหลือก็จะเป็นขึ้นลงต้องกดต่อเองนะครับผม เดี๋ยวให้ดู ตรงนี้นิดนึงครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Honda City เป็นตัวเริ่มต้นก็จะเป็น Air Manual นะครับ เราสามารถ ใช้มือ ปรับแอร์ได้ 4 ระดับนะครับผม ปรับความเย็นตัว AC ข้างหน้าก็จะมีที่วางแก้วอีกเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะให้ 2 ฝั่ง ทั้งซ้ายและขวาเลย เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม เบรกมือยังเป็นเบรกมือ manual อยู่นะครับอีกแล้วครับผมที่วางแก้วให้อะไรเยอะแยะครับ นั่งกันอยู่ 2 คนให้ที่วางแก้วเยอะเลยไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรมีไว้ก็ดีนะครับผม legroom ของผม ผมสูง 176 นะครับ ถือว่าเว้นช่องว่างเยอะอยู่ครับขับได้สบาย วิสัยทัศน์มองโอเคครับ ด้านหน้าเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูด้านหลังนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวไปต่อด้านหลังกัน ก็มาดูห้องผู้โดยสารตอนหลังกันนะครับผม ข้างหลังเบาะตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำ สภาพยังใหม่อยู่นะครับ ไม่มีรอยย่นไม่มีรอยขาดนะครับผม ส่วน headroom ของผมก็อาจจะติดนิดหน่อยนะครับสำหรับคนที่สูง 176 ขึ้นไป แต่ถ้าคนที่ตัวเล็กกว่านี้ก็อาจจะนั่งสบาย แต่ส่วน legroom เนี่ยถือว่ายังกว้างครับ โอเคเลยเนี่ยเดี๋ยวผมลองนั่งไขว่ห้างให้ดู ถือว่านั่งสบายครับผม อยากให้ดูตรงนี้ครับ เจออีกแล้วครับผมที่วางแก้วนี่ที่วางแก้วเยอะมากครับผมถัดมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องเก็บเอกสารนะครับ ตัวนี้จะมีทั้ง ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลยนะครับ ตัวนี้ผมแนะนำว่าให้ใช้เก็บเอกสารดีกว่าครับ อย่าไปใส่ขวดน้ำหรืออะไรที่มัน ยื่นออกมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวหนังมันจะเสียนะครับผม แล้วก็ตัวคันนี้ก็จะมีนี่ครับ เป็นคาร์ซีทนะครับ มีทั้งสองฝั่งเลยสำหรับลูกค้าที่มีครอบครัวมีเด็กเล็ก มีคาร์ซีทก็สามารถเอามาเชื่อมต่อได้เลยครับผม เดี๋ยวถัดมาเรามาดูเรื่องราคากันนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ เดี๋ยวไปชมกันครับ มาครับกับช่วงที่พี่ๆรอคอยนะครับ ก็คือราคาของ Honda City ปี 2019 คันนี้นะครับ ขายอยู่ที่ราคา 459,000 บาทนะครับผม แต่พิเศษสำหรับพี่ๆที่ดูคลิปนี้นะจ๊ะ เราลดราคาให้เลย 30,000 บาท จะเหลือขายอยู่ที่ราคา 429,000 บาทนะจ๊ะ สำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากเป็นเจ้าของ Honda City คันนี้นะครับ สามารถติดต่อเซลล์ปลายมาได้เลย ไม่ว่าพี่ๆจะอยู่จังหวัดไหนทำอาชีพอะไรก็สามารถออกรถได้นะครับ อยากให้ลองเข้ามาปรึกษาก่อนว่าทำยังไงถึงจะได้รถอยู่จังหวัดไหนสามารถส่งรถได้ไหม ขั้นตอนการทำเป็นยังไงตัวนี้เราปรึกษาฟรีได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเรื่องอนุมัติตัวเนี้ยเรามีบริการไปส่งรถถึงที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มแน่นอน สามารถติดต่อมาที่เซลล์ปลายหรือว่าแฟนเพจ 789 มังกรคาร์เซ็นเตอร์หรือ Line แอดมาได้นะครับ @789CNTR สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ